สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ สัปดาห์ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีไพ่ The World นะคะ ไพ่ใบนี้ ใบเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะ คือชีวิตของท่านนะคะในสัปดาห์นี้ก็จะได้ผ่านพ้นวิบากกรรมนะคะ ต่อไปนี้จะเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ จะมีโชคดีทางด้านสายอาชีพ ส่วนในด้านอื่นๆนะคะ ก็จะตามมามันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์วังนะ แต่มันจะเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมชีวิตนะคะ ถ้ามันย่ำแย่ตกอับต่ำมาก มันก็จะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะคะ โชคลาภพอมีบ้าง แต่ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะมีน้อยหรือมีมากนะคะ ด้านการเงิน สามเหรียญนะคะ ไพ่สามเหรียญช่วงนี้นะ การเงินนะก็จะมีเกี่ยวกับกิจการนะคะ กิจการที่เข้ามานะคะ ยังมีลูกค้าเก่านะ ที่แวะเวียนมาอุดหนุนนะคะ เงินที่ได้หลักๆอ่ะจะเป็นจากลูกค้าคนเดิมนะ ช่วงนี้เจ้าใหม่รายใหม่ยังไม่ค่อยมีมา หรือมีก็อาจจะน้อยมาก ด้านการงาน การงานการเรียนนะคะ เป็นสิบไม้เท้านะ อาจจะเหนื่อยและหนักนะ บางท่านนะคะ ก็จะเป็นปิดทองหลังพระไปซะงั้นนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ให้เรามีความพยายามแล้วก็ทำความดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ความดีนี้มันก็จะอยู่ติดตัวของเราไปถึงแม้จะไม่มีใครเห็นนะ แต่สัปดาห์นี้ต่อให้ท่านเจออะไรหนักๆนะ มันก็จะมีตัว The World นี่แหละค่ะ จะมีเหตุการณ์หรือคนเข้ามาคอยช่วยเหลืออยู่ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีค่ะ